หน่อยนะโปรโมทให้พี่หนุ่มหน่อยนะเราก็ไม่คิดว่ามันจะดีหรอกเอาพุ่งตรงนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราเห็นไลโอมันเน่นะในร้านถายยาเนี่ยมานานมากแล้วแล้วเพื่อนสั์ชกรก็จะแนะนําว่าเฮ้ยถ้าเราจะใช้แชมพูที่แบบว่าช่วยลดอาการแพ้สร้างรากผมให้แข็งแรงกระตุ้นให้เกิดเส้นผมใหม่เขาก็แนะนําไลโอแล้วเอาจริงตอนใช้แรกๆก็ไม่คิดว่ามันดีหรอกเฮ้ยใช้ไปใช้มาดีว่ะติดใจเลยอคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเวลาเราทํางานแบบแดดออกอย่างเงี้ยใช่ป่ะหัวมันก็จะเหนียวเหนียวแล้วมันก็จะคัน คือตัวเนี้มาช่วยลดอาการคันอาการแพ้แล้วก็ทําให้ผมแข็งแรงกระตุ้นให้ผมอะ่ะมันเกิดใหม่ได้เร็วขึ้นคืนอหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องผมนะเอาจริงๆก็คืออาบองตง้องต้องตอบผมละเพราะว่ามันมีปัญหาจริงๆท้ายที่สุดเนี่ยนะสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องหาแชมพูที่ดีครีมนวดที่ดีล้างออกก่อนครั้งแรกว้าวว้าวนี่ยันละแล้วมันยังไงล่ะเนี่ยมันยังไงล่ะเนี่ยอ่ะต่อมาครีมนวดยังไงก็ต้องใช้เพื่อจริงๆนะที่ชอบไลออนเนี่ย ประเด็นคือเวลารเราจะใช้ dad, แบบว่าพวกยาสระผมหรือว่าครีมนวดผมอะไรก็แล้วแต่ต้องหาแบบพวกที่ปลอดภัยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีสารเคมีอันเนี้ยเวิร์กมากอันเนี้ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยอันเนี้ยเราไม่ได้แบบว่ามาขายสินค้านะบังเอิญว่าเราคันหัวฮะมาช่วยล้างหน่อยมาเลยถือนี่ถือให้ป้าหน่อยเลยทำไมนีปีศาจที่ร้าย ก็มันอยู่กองถ่ายแล้วเราอยู่ไกลอะ่ะจะไปฝาดที่ร้านยังไงอ่ะลูกแล้วป้าก็คันหัวมันตากแดดมันแดดร้อนอะ่ะป้าว่านะนี่หน้ามานนี่ป้าถือสายยางเองดีกว่านี่หน้าทำป้าเปียกอะ,ะน,นี่หน้านี่หน้าให้คุณแม่ซื้อนี่ใช้ก็ได้นะจริงๆริงนก็ใช้ได้นะนี่ลินก็ใช้ปลอดภัยอันนี้นะปราศจากสาร SLS ด้วย SLS คืออะไรอะคะป้า SLS มันเป็นสารที่ใช้ในการทําความสะอาดผมแล้วทําให้ผมเกิดการแพ้ง่ายเกิดการระคายเคืองไง เกิดผมร่วงอะไรอย่างนี้อ่ะเสร็จแล้วสาดแล้วไลดีนะหัวล้อมบ้านทำไมกันชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม